กาสให้เขาได้กลับตัวใหม่นะตั้งตัวใหม่ ขอโอกาสพื้นที่ให้ลูกสาวให้ลูกได้อยู่ในสังคมได้ แม่ขอโทษทุกคน แล้ว
เสื้อดำอยู่ข้างแม่หนูค่ะ
แม่ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ ที่ลูกแม่ทำอะไรไม่ดีลงไป ขอโอกาสให้เขาได้กลับตัวใหม่นะตั้งตัวใหม่ ขอโอกาสพื้นที่ให้ลูกสาวให้ลูกได้อยู่ในสังคมได้ แม่ขอโทษทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ ให้โอกาสน้องนะ ทุกวันนี้แม่อยู่แบบไม่ใช่ว่าแม่ไม่ ได้อยู่แบบมีความสุขนะ อยากให้ทุกคนรู้ด้วยว่าไม่ได้ครอบครัวแม่ไม่ได้มีความสุข แต่ ขอกำลังใจแล้วก็ขอโอกาสให้น้องได้ปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัว ให้โอกาสน้องหน่อย แม่ก็มีหน้าที่ที่จะคอยดูแลแล้วก็ให้กำลังใจลูกคอยอยู่เคียงข้างลูก ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ คอยดูแลแค่นี้ ชีวิตเป็นของเขา ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจและให้โอกาส
ขอบคุณคนที่ให้กำลังใจนะคะ ส่วนใครให้อภัยไม่ได้นี้หนูก็เข้าใจ ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ที่ทำให้ผิดหวังแล้วก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว หนูก็ต้องเดิน หน้าต่อไปต้องใช้ชีวิตของหนูต่อนะคะ แม่
เป็นวัน
ขอโทษแม่แอนหน่อยเมื่อกี้ขอโทษไปแล้วค่ะ ขอโทษพี่แอน ขอโทษพี่กาย ครอบครัวพี่กาย ขอโทษทุกคนเลย ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังด้วยจริงๆ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนที่ไม่ให้อภัยก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณมาก แล้วก็สำหรับคนที่ให้อภัยหนู หนูก็ขอบคุณมากๆเลย ตอนนี้หนูโฟกัสแค่เรื่องงานหนู ครอบครัวหนู แล้วก็ตัวหนูเองด้วย นะคะ